เมื่อวานนี้ศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
สั่งให้อัยการสูงสุด ชี้แจงมาใน สิบห้า วันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ว่าตกลงที่ทนายความอดีตพุทธอิสระ ไปยื่นเรื่องให้ส่งเรื่องหาศาลรัฐธรรมนูญ กรณีที่ก้าวไกลคุณพิธาเคยเสนอแก้หนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็ที่ยังหาเสียงต่อเนื่อง ขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ประการใด
ใช่ เป็นการใช้สิทธิและเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่งหรือไม่
ก็คือร่างที่เสนอหรือที่ไปหาเสียงเป็นการล้มล้างหรือเปล่า
ค่ะ
นั่นก็ทำให้ศาลรัฐธรรมนูญซึ่งไม่ค่อยเคยเห็นนะ
คือในคำแถลงของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญระบุว่าผู้ร้องได้กล่าวอ้างในคำร้องว่าผู้ร้องได้ยื่นคำร้องขอเพื่อขอให้อัยการสูงสุดร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งการให้เลิกการกระทำของผู้ถูกร้องทั้งสองคน
คืออัยการสั่งเองไม่ได้ต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งถ้าจะถือว่าเป็นการล้มล้าง
ค่ะ ใช่แต่
ตามที่ข้อกล่าวหา
แต่อัยการสูงสุดมิได้ดำเนินการภายใน สิบห้า วัน
อืม
นับแต่วันที่ได้รับคำร้องขอ
อืม
ดังนั้นศาลรัฐธรรมนูญจึงมีมติให้สอบถามอัยการสูงสุดว่ามีคำสั่งรับหรือไม่รับดำเนินการตามที่มีการร้องขอ
อืม
ถ้ามีคำสั่งรับการร้องขอดำเนินการไปแล้วอย่างไร และผลการดำเนินการเป็นอย่างไร
น้องเคยเห็นเหรอ
ค่ะ อันนี้ก็ค่ะ
ใช่ไหม ก็ถือเป็นอ่าอีกอีกกระบวนการหนึ่งแนวทางหนึ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือว่าเหมือนไม่ใช่เหมือนร้องอัยการไว้ไม่มีคำตอบเลยเวลาละ
เลยเวลา สิบห้า วันไปแล้ว
บอกจะให้ส่งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญไม่เห็นมีคำตอบเลย ก็เลยมาร้องศาลรัฐธรรมนูญแล้วศาลรัฐธรรมนูญก็อุตส่าห์มีมตินะ
ถามไปที่อัยการสูงสุด
ถามให้เลย นี่เขาร้องเอาไว้ครบกำหนดแล้วทำไมไม่ตอบเขาตกลงรับหรือไม่รับแล้วผลการดำเนินการเป็นยังไงไอ้ที่เขาบอกเพราะมันยังไม่ได้ขึ้นมาที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ใช่ไหมต้องไป
ใช่
อันนี้อีกอันหนึ่งซึ่งคนจับตาดูประเด็นเรื่องนี้ก้าวไกลกับทางด้านคุณพิธา ยังไม่จบนะสว กรณีศาลรัฐธรรมนูญที่ว่านี้ที่ตั้งคำถามเรื่องม หนึ่งหนึ่งสองใช่ไหม
ค่ะ
แล้วยังมีอะไรอีกเรืองไกร
อืม
ก็อย่างที่บอกไปแล้วคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะ
เรื่องที่ดิน สิบสี่ ไร่ของคุณพิธาเรื่องราคาขายอะค่ะ